แบบรู้สึกว่าพี่เชอร์อะจะแต่งลุคไหนก็ดูเป็นวัยนั้น หน้าแบบคุณ
คือใส่
ที่แบบ
ก็
ที่
คือเป็นแบบ
คือแบบใส่วิกใส่ผมก็อ่ะก็เป็นเช่น่นั้นอะไรแบบนั้น
ใช ลุคที่ดู clean ดู plain แล้วเราสามารถ create คือพี่ๆเขาสามารถ create ได้ทุกลุค
แต่งหน้าหนูยังสามารถเปลี่ยนไปดูอีกลุคหนึ่งไปได้เลยแบบแต่งห่น้าญี่ปุ่นหน่อยก็แบบใสๆหน่อยอ่ะ
ใช
ใช่
อ่ะก็ดูเป็นคนญี่ปุ่นไป
ลุคญี่ปุ่นได้
แต่งแบบ
เลย
แต่งไทยไทยไทยเท่ไทยไทยหน่อยก็แบบลุคหน้าไทยได้
ล็อกๆหน่อยเท่ๆอย่างเงี้ย
เอ
ลุคแบบ
อ
ฝรั่งจ๋าๆหน่อยแบบลุคหน้ามีกระก็จะ
ก็ได
อืม
ดูเปลี่ยนไปอีกค้นนึงเลยอะไรเงี้ย
ใช่แต่งเป็นแบบลุคนักเรียนก็ดูเป็นนักเรียนจริง
เด็กมอต้นก็เป็นเด็กมอต้นแต่ง aging ก็ดูแก่เลย ไม่หมายถึงว่า
ความกายหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบหมายถึงว่าพี่เชอร์แบบเข้าได้กับทุกลุคที่เขาบอกมา
ๆเออแบบแต่งเป็นผู้ชายล่าสุดเป็นพี่เชกก็ดูเป็นผู้ชาย
ใช่จน
เออ
จริงๆเออ
แบบติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ ทุกคนมาหวีดความหล่อของเขา
ใช
อ่า
่
ใช
เฮ้ยแต่นี่เรื่อง
่
แค่เอาหน้ามาขึ้นก็เปลี่ยนไปอีกคนนึงแล้ว
จริงนะ
ใช
ค่ะ
อื่
จริงอ่ะ
ม
อันไหนหนึ่ง
จริง
งานเลย
สองสาม
ไปดิ
เออหล่อเลย
พี่ไทยพี่ไทยไหนเอาลงคะเอาลงเอาลงเอาลงปึ๊บอ้าวพี่เชอร์มาแล้วเหรอ
เอาลงกลับมาเหรอ มันก็คือแบบดูหน้าเด็กดูเป็นไอดอลแบบลุคที่แบบดูโตขึ้น
ใช
อ่า
ทันทีอะไรอย่างเงี้ย
่
อืม
โอ้
อ่ะสำหรับหนูที่ pop up ขึ้นมาว่าแบบ
แค้นอย่างมาจูเลยแหละ
only เชอปรางหนูว่าความเข้มแข็ง
อืม
คือเอาจริงทุกคนมีความเข้มแข็งในตัวแหละค่ะ
อืม
แต่หนูให้คุณเชอปรางอารีกุลคือแบบคือไม่ว่าจะเจอลมฝนหรือเจอลมแดดเจออะไรก็ตามเข้ามาในชีวิต
หมดแล้ว
ในตลอดระยะเวลาในการเป็นไอดอลมาเกือบ 7 ปี
ครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่ง
คนไทยคนแรก
ใช
ขอบคุณค่ะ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 
่คือ มันจะมีช่วงที่แบบเราก็แบบเหนื่อยๆบ้าง แต่ว่าหนูไม่เคยเห็นพี่เชอแบบในมุมที่อ่อนแอเลยอย่างเงี้ยค่ะ พี่เชอแบบแสดงถึงความเข้มแข็งแล้วก็ความมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลาให้กับน้องๆ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่พวกเรา member คนอื่นๆอ่ะยึดเขาเป็นไอดอลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การเต็มที่กับทุกหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบการเชื่อในตัวเองว่า ต่อให้เราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกหรือเราไม่ได้ถนัดในสายนั้นๆอ่ะ แต่ถ้าเราตั้งใจแล้วทุ่มเทกับมันเราทำได้
ครับ
นี่เขาพูดไว้เมื่อเช้าหนูเลยก๊อปมาค่ะ
อืม แกก็ไม่ต้องเสริมแบบนี้ก็ได้